ได้ยินแค่เสียงแค่นี้ น้อง โอ้10 ตีตามขึ้นมาให้หมดดิ10 ตีอ่ะ10 ตีเดี๋ยวน้องไปตามเพื่อนขึ้นมาอย่าเพิ่งน้องได้ยินอย่างเงี้ยน้องรู้สึกยังไง ถ้าเราเป็นประชาชนคนธรรมดา ตอบพี่และสมมุติว่าเรามีญาติขาจะขาดแล้วตำรวจถามอย่างเงี้ยแล้วญาติเราตายเกลียดหรือรักตำรวจสมมุติคนที่ตายคือพ่อเราอะโทรคุยอยู่นั่นแหละแต่ ไม่ดำเนินการที่ทีเนี่ยคือสิ่งที่ผมเอามาให้พวกเราดูว่านี่แหละคือพนักงานวิทยุ ถามว่า ผู้กำกับรู้ไหมไม่รู้หรอกนั่งอัดชิวอยู่ในห้องทำงานน่ะแม่งคนด่า ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือพนักงานวิทยุเนี่ยพี่ถึงมาบอกกันว่าออกตรวจครั้งล่าสุดปีไหน
เป็นสายตรวจ
ผมอยู่พนักงานวิทยุก็ เป็น10 ปี10 กว่าปีแล้วครับ
ก่อนวิทยุอ่ะ เป็นสายตรวจข้างตรวจ
ก็ เป็นสายตรวจครั้ง ก็จะ20 ปีแล้วครับ
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความชำนาญในพื้นที่ตรงนี้มีถนนตรงนี้มีน้ำท่วมตรงนี้ขาดตรงนี้มีการทำถนนไอ้ซอยนู้นไป ไอ้พวกนี้รู้มากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วต้องเอาน้องๆอย่างเงี้ยเอามาเข้าพนักงานวิทยุ สลับพี่สลับกัน ใช้หลักการเหมือนประเทศจีนสลับคือคุณต้องไปออกพื้นที่ด้วย แล้วคุณก็มานั่งงานวิทยุเวลาเขาวอมาปั้งเนี่ยคุณจะรู้ทันทีเลยว่าอ๋ออยู่ตรงนี้ อ๋อตรงนี้แหละครับปากชมโอเคอยู่ตรงนั้นนะพีทีเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวผมมันต้อง inner เขาอะอย่างที่พี่บอกมันต้องอินเดี๋ยวครับพี่แป๊บนึงนะดำเนินการอย่างนี้มี เดี๋ยวตอนนี้ผมประสานนะครับพี่ผู้กำกับครับผมก่อนว่า พนักงานวิทยุบางครั้งทำตัวเป็นผู้กำกับ ไม่ได้ ผมไปอยู่โรงพักหนึ่งบ้านเจ๊ปาอย่างที่พี่เห็นนะที่พี่ดูใน TikTok ผมอะชุดสายตรวจแม่งอยู่ห่างไป12 กิโล ห่างจากโรงพักกิโลเดียว พนักงานวิทยุสั่งให้สายตรวจที่อยู่12 กิโลมาตรงนี้เราต้องเป็นนักวางแผนนะหรือฝ่ายเสนาธิการเนี่ยให้กับผู้กำกับนะ พนักงานวิทยุนี่คือฝ่าย พอรับแจ้งมาปั๊บอยู่บ้านเจ๊ปากูรู้แล้วบ้านเจ๊ปาแม่งอยู่ตรงนี้กิโลเดียว ผู้กำกับครับ บ้านเจ๊ปาเกิดเรื่องแล้วครับคนเมาเข้าไปเอาของครับ ผู้กำกับทำยังไงดีครับ เอ้าแล้วสายตรวจอะสายตรวจอยู่ห่างไป12 กิโลกว่าจะมาถึงท่าชนานครับผู้กำกับจะตัดสินใจเองโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้สารวัตรไปสารวัตรอยู่ไหมอ๋อสารวัตรอยู่ครับสารวัตรไปสารวัตรไม่อยู่รองผู้กำกับอยู่ไหมเอารองผู้กำกับไม่อยู่ครับเดี๋ยวผมไปเองเพราะอะไรเพราะมันคือการ show of force มันคือเราเป็นตัวกฎหมายไปอยู่ตรงนั้นปั้งเนี่ย นะครับชาวบ้านเขาสบายใจแล้วตัวอย่างของตำรวจท่องเที่ยว 1155 ฝรั่งเขาไม่ยอมนะ ถ้าเกิดเหตุกับเขาแล้วเราไม่ได้รับการ react ที่ดีเขาไม่ยอมเขาเขียนหนังสือถึงสถานทูตสถานทูตตามไปคุยเลยนะ มันถึงเกิด01155 ขึ้นมาเพื่อที่จะมา cover ตรงนี้ในการดูแลเราก็เช่นเดียวกันพูดถึงฝรั่งพูดถึงป๋า ฝรั่งโทรมา ว่าอังกฤษเป็นบอ